สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 13 ธันวาคม 2565 ครับ ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ จะมา อธิบายเกี่ยวกับ การที่เราจะเสียบ ข้างต้นทุเรียนครับ พื้นบ้านว่าจะสูงแค่ไหนที่จะเหมาะสมเนาะ เอาเป็นตัวอย่างแล้วกันครับ คือ2ต้นนี้ ตอนแรกที่ผมจะทำคลิปคือการโค่นต้นนี้ออกครับ เนื่องจากมันชิดกับต้นนี้เนาะ การที่จะทำต้นคู่มันก็ต้องระยะห่าง ที่พอเหมาะครับประมาณ1เมตร เสร็จแล้วต้นนี้มันห่างประมาณ 1.50 เมตรถึง2เมตรครับ แล้วก็การได้รับแสงของมันคือ ทิศตะวันออกจากทางนี้เนาะแสงมันก็จะลงตรงนี้ก่อนต้นนี้แล้วก็ ทับแสงกับต้นนี้ครับ มันก็เลยทำให้ต้นนี้ป่วย เพราะว่า มันทึบแสง ผมก็พยายามตัดแต่งกิ่งครับตัดแต่งกิ่งแล้วแต่งใบออกแขนงออกเพื่อไม่ให้มันทึบจนเกินไปในช่วงหน้าฝนครับ ครับเพื่อนๆครับ การที่เราจะเสียบข้างสูงต่ำเราก็ต้องดูพื้นที่เนาะ ข้อสำคัญคือ เราจะทำให้ข้างล่างนี้มันโล่ง ความสูงของมันก็ต้องจะได้ระดับครับ ต้นนี้เสียบข้างสูงประมาณสัก30เซนเนาะซึ่งมันต่ำเกินไป ในการที่จะเสียบข้างแล้วก็ การระบายอากาศของมันจะไม่ดีครับในข้างล่าง ซึ่งจะทำให้การไว้ลูก กิ่งต่ำมันจะไม่ติดครับ กิ่งล่างสุดที่ผมไว้ตอนนี้คือห่างจากพื้นดินประมาณสัก60เซน60เซนครับซึ่งอนาคตมันต้องตัดทิ้งแน่ครับ การเลี้ยงกิ่งที่ต่ำเกินไปมันเปลืองปุ๋ยครับเปลืองอาหารด้วย นะครับ3กิ่งล่างนี้น่าจะตัดทิ้ง แล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้ไว้ซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณสัก 80-90 เซน 80-90 เซน กิ่งพวกนี้มันจะใหญ่ครับ ต้นนี้ วันที่3ธันวาเนาะปี62ก็3ปีแล้ว3ปีแล้วครับโคนต้นมันก็ประมาณนี้ มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าต้นมันจะใหญ่กว่า การตัดแต่งกิ่งก็ประมาณนี้ครับของผม คือเราจะไม่เหลาจนสุด เราจะไว้กิ่ง ที่สามารถแขวนลูกไว้ได้ เรามาดูต้นนี้กันครับต้นนี้ผมยังไม่มีการตัดแต่งครับเนื่องจาก ใบมันได้อยู่แล้วก็มันไม่ทึบจนเกินไป อายุก็มันจะห่างกันประมาณสัก1เดือนครับ ครับเพื่อนๆครับวันที่ 23 มกราคมปี 63 ที่ผมทำการแกะแผลและตัดยอดเนาะ ก็ประมาณ 2 ปีกว่าๆเกือบจะ 3 ปีแล้วครับต้นนี้จะเสียบหลังครับ มันก็จะใหญ่กว่าเนาะสองมือจับ สองมือจับครับ กิ่งก็สูงประมาณนี้ กิ่งแรกสูงจากพื้นดินก็ประมาณสัก 90 เซน แล้วก็การเสียบข้างเนาะการเสียบข้างก็สูงจากพื้นดินประมาณสัก 50 เซนมันจะสูงกว่าต้นนู้นครับ ต้นนู้นจะสูงประมาณ 30 เซน การระบายอากาศก็ดีครับต้นนี้ แล้วก็กิ่งมันก็ โอเคเลยกิ่ง ฉัตรที่ 2 มันจะใหญ่ครับ มันจะใหญ่มากก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 นิ้วทั้งนั้นครับ ซึ่งน่าจะปีหน้าเนาะน่าจะมีดอกให้เห็นเนื่องจากมันจะ 4 ปี โอเคครับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ก็มาอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องเสียบข้างแล้วก็เลี้ยงต้นทุเรียนให้สมบูรณ์ก่อนทุเรียนพื้นบ้านให้สมบูรณ์ เนื่องจากเราจะต้องเสียบให้มันสูงขึ้นในระดับที่ เรา สามารถระบายอากาศได้ดีในส่วนของข้างล่างครับ นี่ขนาดตัดแต่งกิ่งไป หลายกิ่งแล้วนะครับ เราก็ยังต้องตัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจาก สภาพอากาศข้างล่างมันชื้น แสงลงไม่ถึงโคนครับ เราก็ต้องเลี้ยงต้นทุเรียนพื้นบ้านให้ต้นใหญ่ได้ขนาดแล้วก็เสียบสูงขึ้นมาประมาณสัก 60-70 เซนน่าจะเป็น ช่วงลำต้นที่พอเหมาะในการเสียบข้าง โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ขอบคุณครับ